ครับเมื่อกี้อยู่ในมช.เรียกว่าจะเดินเข้าไปถ่ายในแปลงไม่ได้ไปนะฮะเพราะว่า เขามีคนทำเยอะเรากลัวครับเขากลัวเรากลัวเขาว่าเราเสือกครับ ก็เอาไว้ มีงานมีวันที่7 ถึง 11นะครับในมช.ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ดอยสุเทพ นะครับ ตะกี้ขึ้นมาข้างบนมาแล้ว แต่ <coughs> ไม่ได้ถ่ายวิดีโอคนเยอะมาก ก็ เป็นอย่างนี้แหละครับก็เหมือนดอยทั่วไปครับ มีพระให้ไหว้แล้วก็ คนจีนเยอะมากคนจีนเยอะจริง แล้วคนจีนรู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่
ไปกล่องละ200นะ ผมจะไม่ค่อยให้ใคร
ตรงนี้กล่อง200ครับข้างล่างกล่อง300มีแถวเดียวป่ะมีอะไร
ข้างล่างโฟม ไม่โฟมมีโฟม ไหนอะ
บรรยากาศครับ ก็ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับมันไม่เชิงธรรมชาตินะ เดี๋ยวก็ลงกันแล้วครับ